สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ก็มาเจอกับอรัญญาเทพปัญญานะคะ มื้อเย็นทุกคน <laughs> คงไม่อ้วนหรอกเนาะ มาดูค่ะ มื้อเย็นคืออะไร นี่คือ นี่ หอย หอยแมลงภู่นะคะ สองกิโลนะคะ คุณพ่อบ้านซื้อมาให้จัดเลยทุกคน นี่ก็ นี่ น้ำจิ้มรสเด็ด เด็ดยังไงนี่ทุกคน อันนี้ยับทำเองนะคะ ปั่นเองนะคะทุกคน อุ้ยเผ็ดเปรี้ยวหวานนะคะ ดูน้ำจิ้ม อร่อยมาก ผักก็จะมีทุกคนนี่ มีแค่นี้ ไม่รู้ว่าพ่อบ้านเขาจะซื้อหอยมานี่ แล้วก็อะไรอะผักเพลเนาะ มีแค่นี้แหละพี่น้อง แล้วก็จะมานี่อันนี้กินแก้เผ็ด ที่ขาดไม่ได้อยากขอกินกับข้าวเหนียว <laughs> มา ลุยเลย อู้พี่น้องเมืองหอย ตัวไม่ใหญ่นะทุกคน ตัวเล็ก นี่ว่ามีขนบอกมีอยู่มีอยู่ขน นี่ นี่ขนขนนี่ตัวแค่เนี้ยเนี่ยอู้พี่น้อง น้ำลายแตก น้ำลายแตกพี่น้อง นี่ ใส่น้ำพริกไป อืม แซ่บ อืมคุณใจพี่น้องกินทีละสองทีละสามอ่ะ อืม สามตัวไปรด ใส่น้ำจิ้มไป สุดเลย อืม ข้าวเหนียว ตามด้วยผักแพรว ผักแพรวบ้างงามพี่น้องเอาเข้าตู้เย็นไป กินได้ถือเก้า อืม แซ่บ แซ่บกูดมาเล็ก
Mhm.
ๆหนึ่งตัวตัวเล็กพี่น้อง
Aber same sprechen die Heu, frisch. Nicht, nicht alt, ne?
อืม
Frisch, ne?
อืม อืม อืมสามตัวสี่ตัวใส่ไปเลยพี่น้องนี่ น้ำจิ้ม อืม อืม ข้าวเหนียวตำ อืม นี่คือ ผักแพรว กินได้คือต่อ อืม อืม สดๆเลยพี่น้อง จะไม่มีผักมีแค่นี้ ไม่รู้ว่าพ่อบ้านเขาจะซื้อมาให้ ซื้อมาจัดเลย กำลังเปรี้ยวปากอยู่พอดีเลยนี่ ใส่ไปเลย สามตัวสี่ตัวเนาะ อืมน้ำจิ้ม เด็ดมาก อืม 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 น้ำจิ้มอร่อยทุกคน หอยหล่น <laughs> พ่อบ้านมาเก็บให้ของดำเคยเชิญ อืมบอกเลยทุกคน อร่อยมาก เด็ดที่น้ำจิ้ม เผ็ดแต่อร่อย อืมใส่ไปรสนี่ สามสี่ตัวห้าตัวพี่ทุกคน อืม แต่ไม่ข้าวเหนียว แผ่ว ยากิน เล่นมาเป็นพี่น้องก็กินกับข้าว อืม เด็ดมาก อืม หนึ่ง ตัวใหญ่ขนบ่มีพี่น้อง สอง สี่ตัว ใส่ไปเลย อืม อืมน้ำจิ้มเด็ดมาก อืม ขอโทษคำยังไง อืม แซ่บ อืม อืม รวน อือหือ อืม แซ่บเลย สี่ตัวห้าตัว อืมน้ำจิ้มเด็ดมากทุกคน อืม อืม อืมน้ำข้าว พอแพ้
Gucken vor Lottery, aber du und ich nicht gewonnen.
อืม
Aber morgen kommt wieder
หมูยอไว้เรา แก้เผ็ด อืม แฟนนังมึง
Hm?
อืมเผ็ด อร่อย น้ำจิ้มเด็ดมากทุกคน อืม อ่ะใส่ไปหนึ่งสองสามสี่ ตามไป อืม ข้าวเหนียวตาม อืม เฮ้ย โอเคนะคะ คลิปนี้อยากขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวขออยากกินต่อ บ๊ายบายนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมคลิป